พลังสายฟ้าหมดนี่คืออะไรอะพี่
เอ่อ energy มั้งพลังงานคือเราต้องนอนเว้ย
อันนี้ต้องนอนแล้วเหรอ
เอออาพัดเอาไปละลาก่อยนะ
อ้าวเออ
หาหินให้ผมหน่อยเดี๋ยว
หินมันเจอแต่ก้อนใหญ่
ชีวิตกูนี่ยาก หาหินไม่เห็นได้เลยไปหาหินกันหนึ่ง
เราเจอกิ่งไม้หนึ่งอันเราดีใจมากแล้วนะ
ไม่รู้ว่าเอ้ยเจอเห็ดว่ะเอาเห็ดมาก่อน
เนี่ยเห็ดเหรอเห็ดไม่ทราบชื่อนะ
เห็ดเห็ด
มันไม่ทราบชื่อนะแป๊บ
เก็บเก็บหอยทาก ไม่ไม่รู้อ่ะกูแดกหมดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีอะไรกิน
เก็บมาก็ได้วะ
คือยังไม่รู้เลยว่าหินหาที่ไหน
ถึงแล้ว
เราเอาหินก้อนใหญ่ถือมาเงี้ยแล้วเราก็
พี่ไปไหนกันหมดแล้ววะ
ปล่อยใส่ก้อนเล็กดีไหม เงี้ยตุบมัน
มันไม่เห็น
ไม่ได้ผลเหรอ
ไม่เห็นได้อะไรเลย
เฮ้ยโย ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ
เออประเด็นคือหาวิธีทำลายหินก่อนหาไม่เจอทุกวัน
อ๋อนี่ไงคลิกขวา
เอาเหรอ
แล้วกดทำลาย
ขวา โอ้โหโง่ตั้งนาน
สุดยอดว่ะเอาแล้วมันไม่ทำลายอ่ะ
อ้าวไม่เห็นทำลายเลย
เออเอาไม่ได้อ่ะ
confirm เหรอ
มันมีเก็บกับทำลายอ่ะ เอา เอา อยู่ดีๆก็กลายเป็นเศษหินอันเล็กๆ
ก้อนเล็กเหรอ อ๋อมัน harvest พี่โม่มันมีคำว่า harvest อยู่
เอ้าเหรอ
เออกูสร้างขวานชิ้นแรกในโลกได้แล้วในสุด
เดี๋ยวจะมาเร็วกว่าเกินหน้าไม่ได้นะ
เออ เออเอา stick มาวางหนึ่งเอาหินอยู่ไหนเนี่ยหิน
ท่านจะมาเร็วเกินหน้าไม่ได้นะเอาแล้วไม่มีก้อนหินนะ
หิน
เอาใหม่
ต้องไปเดินหา stick ครับ small stick ไม่ได้ฮะต้องเป็น
อ่ะอ๋อแล้วมันก็ขึ้นว่าขวานหินก็ประดิษฐ์
stick ใช่ครับใช่
อ่ะ เอาแล้วเว้ย แล้วใช้ไงเนี่ยกด แล้วจะถือของยังไงอ่ะอ๋อกดเบอร์สองเหรอ
อะ กดเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรครับแล้วแต่ว่าตั้งอะไรมา
อ่ะ ว้าอ๋อได้ขวานหินแล้วโอเคเรามีอารยธรรมแล้ว เอ้ยโย เอ้า
อ๋อ
โอเค
เอ้าขวานพังไปแล้วอ่ะ แล้วเรามีแต่กิ่งไม้อันเล็ก
เอาชิบหายเออผมก็เหลือแต่กิ่งไม้เล็กแล้ว
แล้วเราก็ไม่มีขวานแล้วอ่ะ
น่าเศร้าจัง
ไอ้แป๊บที่เรากลับไปเป็นมนุษย์ยุคหิน เฮ้ยนาฬิกาเราเป็นภาษาไทยด้วยนะไม่ธรรมดา
อืม จริง
มันเขียนว่าวันศุกร์ที่สิบหกธันวาคมอ่ะมันไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ไหนไหนลองก่อน
นั่นแหละ
ประดิษฐ์
อืมประเด็น
เอาหินสองก้อนก็ได้เหรอ
ครับผม
อ่าอ่าหินสองก้อนวางเลยดิ คมมีดหิน
จะจุดไฟยังไง
แล้วเราคมมีดหินช่วยตัดต้นไม้ได้วะ
ต้องเดินไปทางใต้เหรอ
จริงเด้
ครับผม
มันจะหักเหรอเนี่ย
จะ ไม่รู้เหมือนกัน
หรือแขนเราจะหักก่อน
มืดแล้วพี่โม่เร็ว
ทำไง
เร็วกว่านี้
เดี๋ยว
เร็วกว่านี้
สร้างขวานอยู่
เร็วกว่านี้ เราจะทำยังไง เฮ้ยเอาตัวรอดยังไงวะเนี่ย
ต้องมีถ่านไฟคืออะไรอ่ะ
เออผมงงอ่ะมันเหมือน ถ่านไฟคือรังนกที่พี่โม่เจอเมื่อกี้แต่ประเด็นคือ
เดี๋ยวนึงนะรังนกที่เราเจอมาเหรอ
อ๋อ คือเจอหงเจอเห็ดอะไรก็เก็บกินได้เลยนี่
รังนกที่เราเจอมาเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ว่ามันต้องไปจุดไฟมันต้องเหมือนใช้ไอ้ที่จุดไฟอ่ะซึ่งจุดไฟมันจะทำยังไง
เนี่ยเราโยนลงไปที่พื้นแล้วนะรังนกเห็นไหม
ครับแต่ประเด็นคือที่จุดไฟอยู่ไหนอะ
เอ้า
stick กับ small stick
มี stick small stick ไหมเดี๋ยวเราหั่นต้นไม้แถวนี้เพิ่มก่อน
ได้ละได้ละผมได้ละ
เร็วเร็วเจ้าคือความหวัง
เออได้แล้ว แล้วแล้วไอ้นี่เอามาใช้ไงอ่ะ
โอ้ดีนะเนี่ยที่เราเก็บรังนกมา เอ้าเร็ว
ครับหนึ่งสี่ผมยังไม่รู้เลยมันใช้ยังไง
ให้กำลังใจ
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกเลย ทำไมชีวิตมันเศร้าอย่างงี้วะ
รังนกพี่โม่มันไม่สำเร็จ
เอ้า มีอันเดียวนั่นน่ะ
ไม่ไม่มันใช้ได้สองอันไม่รู้ทำไม
เอาปั่นเร็วปั่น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 สู้เขา เร็วเจ้าคือความหวังของหมู่บ้านนะ
อ่า มันมันเป็นเพราะฝนตกหรือเปล่าก็ไม่รู้
สงสัยอะ เราเสียรังนกไปได้เปล่าประโยชน์แล้ว
แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะไม่รู้ทำไม
แต่เราดูมีวัฒนธรรมเอ้ยไม่ใช่มีอารยธรรมมากขึ้นนะเว้ย
พี่โมหาต้นปาล์มอ่ะหาต้นปาล์มแล้วเราได้ที่นอน
สี่เก้าสนุก ต้นปาล์มเหรอ นี่ไงเรามีใบตองได้ไหม
ไม่รู้นะ
เอาใบตองได้ไหม
ไอ้หนูมันก็เยอะจังเลยแถวนี้
ใบตองเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็เอาใบตองมาวางนี่ไงนี่ไงใบปาล์มเอาไม่ใช่ใบตองเหรอไม่ได้เหรอ
เหนื่อยจัง
เอ้า
รัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอพี่ละ
สลบแล้ว
อ่ามีคนเหนื่อยตาย
ทำไมพี่โม่เลือดลดเร็วจังวะ
คุณหมดสติ ยังไม่หมดสติเลยเรายังนั่งเล่นอยู่เลย
โอ้
เราต้องทำอะไรเนี่ย
แล้ว
เออเนี่ยนัดเอาไปหาใบตองมาแล้ววางลงในเนี้ยที่นอนเนี่ย
มันไม่ได้เว้ยมันบอกว่าให้วางใบปาล์มเมื่อกี้เราจะเอาใบตองวางมันไม่ให้วาง
ใบปาล์ม เออพูดพูดผิดต้องเอาใบปาล์มมาแล้วถูกแล้วใบปาล์ม
แล้วใบปาล์มไปเอาจากไหนมันไม่มีมันมีแต่ใบตอง
ก็หาต้นที่เป็นใบปาล์ม
ใบปาล์มกับใบตองต่างกันยังไง เฮ้ยแล้วเราฟื้นที่ไหนอ๋อฟื้นข้างๆนี่แหละโชคดีจัง ใบตองปิว
คือตอนนี้ประเด็นคือจุดไฟยังไม่ได้เลยฮะ
หอยทากปริศนา
กินหน่อยถ้ารอไปก่อนนะ
จับหอยทากมาแล้วเดี๋ยว จุดไฟได้แล้วต้มหอยทากกิน เฮ้ยพลังจะหมดแล้วแล้วแบบว่าก็ข้าวก็ไม่มีให้กินมีแต่เห็ดไม่ทราบชื่อแล้วก็มีแต่หอยทากปริศนา มันบอกว่า
มันหลอก
เออไม่อร่อย ฉันต้องพักผ่อนเดี๋ยวฉันจะพักผ่อนตรงหน้านี้เลยนะ
ไฟเลย
เอาเป็นลมอีกแล้ว
นี่เราหลับโชว์ตรงนี้เลยนะ หลับอยู่
เฮ้ยโอ้ได้แล้วในที่สุด
อะไรได้
โอ้ จุดไฟได้แล้ว
โอ้ไม่ได้อยู่ดูเลยเราหลับอยู่เนี่ย
อารยธรรมแรก
มันบอกคุณกำลังขาดน้ำอย่างช้าๆดูนาฬิกาอัจฉริยะของคุณแล้วหาอะไรดื่มซะ นาฬิกากูอัจฉริยะมาก ดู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 
เกมมัน
อารยธรรมอารยธรรม
ดูอารยธรรมเร็ว
เฮ้ยมาแล้ว
เร็ว อารยธรรมมาแล้ว
เอาไว้มาทำอะไรพี่
ได้แล้วเว้ย ที่นอน นอนได้แล้วนะเว้ยเฮ้ยอย่ามาแย่งที่นอนขนาดนั้นเลยเหรอนี่หวงเหรอ หวงที่นอนเหรออุตส่าห์สร้างที่นอนให้นะ
ผมว่าเดี๋ยวคืนนี้ไปนอนดูวิธีเล่นดีกว่าวะ
<laughs>
เอ้ย
เขาถึงมี tutorial ให้เราเล่นไงเราไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยแล้วเราก็เข้ามาตายเนี่ย
เน่เน่เน่
มันบอกว่าฉันหิวน้ำ
ถ้าหิวน้ำเรามีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆอยู่เนี่ย
เรามีแม่น้ำเน่าๆเราไปกินน้ำเน่าๆที่แม่น้ำก็ได้
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก่อน
เฮ้ยแต่เรากิน
ประเด็นคือเราจะ
เรากินที่ต้นน้ำทำไมมันยังบอกว่าสกปรกอยู่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันไม่สมจริงเลยอ่ะต้นน้ำน้ำต้องสะอาดดิ
ผมได้กล้วยแล้ว
อ้าวไม่เห็นแป๊บอยู่ในนั่นแหละโอ้ยกล้วยอยู่นั่นนะเราจะรีบไป เอา อื้อ
อะไรอ่ะ
หมดสติ
อ่ะพัสอ่า
นี่เราอยู่ไปวันๆจริงๆไม่มี
อยู่
ไม่มีสาระเลย
อยู่รอดได้ อยู่ไล่รอดไปอีกวัน
แล้วเลือดเราจะหมดแล้วแป๊บมันขีดสุดท้ายแล้วแดงแปร่เลย
เออทำไงอ่ะพี่โมขาดอะไรอ่ะ
คงไม่เหลือคงไม่รอดแล้วแหละเดี๋ยวคงเราไปเดินมาในนัด
จริง
อะไรเนี่ยดำๆที่แขนนี่คืออะไรเนี่ย
เอาละ ปิงไงฮะต้องดึงออกฮะ
ดึงยังไง
แล้วดูไงอะพี่นนท์เป็นดูดเลือด
ดึงฮะใช้เมาส์ดึงเลย
ชึบ
อ๋อ
ชึบ
ลองสติ๊กสโตนเบดโล
มัน
ลองสติ๊ก
เฮ้ยมันไม่ใช่ปิงมั้งมันไม่ออกอ่ะเออมันออกไม่ได้
มันเป็นแผลเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ อืมมันคืออะไรเนี่ย
อ๋อมันเป็นแผลพี่โมต้องเป็นแผล
เอ้า
ต้องใช้นี่
เป็นแผลเหรอ
ต้องใช้กระดูกอะกระดูกมาจิ้มแผลน้ำหนองออกก่อนแล้วก็ค่อยเอาแผลปิด
โอ้โห ต้องจิ้มน้ำนองออกก่อนนะ
เออต้องจิ้มน้ำหนองออกก่อนเราเราเป็นเราเราเป็นแผลเรื้อรัง
ทำไมมันชีวิตมันเศร้าอย่างงี้วะ โอ้โหเป็นแผลเรื้อรัง
ปิงไม่เกินทางขวา
ใช่ครับพี่โมเป็นแผลเรื้อรัง
แป๊บเราลาก่อน
ลาก่อนฮะ
เลือดเราเลือดเราหมดแล้วหมดประหลอดแล้ว ไอ้นัดตายเพราะว่าโดนงูกัด
ไม่พี่ผมกระโดดหน้าผาเมื่อกี้
กระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายเหรอ
เอาจริง
<laughs> เพื่อหนีชีวิตที่มันลำบากเนี่ยเหรอเออ
ได้สร้าง
ได้ลาก่อน
ได้เออ
Dreammaker
ได้เลย
DreammakerChannel ลาก่อน
ได้อารยธรรมแล้วพี่โมผมได้ spear มาแล้ว
spear เจ้าเป็นผู้นำนี่มา
โดนงูกัดชิบหาย
อีกแล้วอ่ะ
มาเอาไปอาวุธของเจ้า
อาวุธของข้าแล้วเนี่ย
<laughs> อาวุธของเจ้า
โอ้
<laughs> ไปหาของกินได้แล้วโอ้
<laughs>
my god ก่อนจะได้หาของกิน
เราไปหาของกินที่ไหนดีเนี่ย
เจอโคโคนัท
เออเราโคโคนัทนี่มันจะต้องทำแก้วได้แน่ๆเลยเอ้ยถ้วยอะ
เออใช่มันต้องทำถ้วยได้เลยเลยแต่ไม่เห็นทำอะไรได้เลยจิ้มไหมไหม
ลองจิ้มก่อนป่ะหรือว่าเราอ๋อมันไม่มีแต่ทำลายอ่ะ
จิ้มไม่ได้ มันต้อง อ๋อมันต้องผ่าป่ะเออนี่ไงได้แล้ว
เออโอ้โหฉลาดมากว่ะอันนี้มันผู้นำตำบล
เฮ้ย เออผู้นำตำบลมาเร็วขอหน่อย
ฟันมัน
ไม่พี่โมพี่โมต้องหยุดก่อนเนี่ยออกก่อนออกก่อนมองไม่เห็นผมทำอะไรไม่ได้
อ่าหลบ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  ฟันมัน
ไม่อย่ามองสิอย่ามอง <laughs> ผมกดไม่ได้ไม่มันแค่มันแค่มันแค่ฮาเวดก็ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ เอ้าเหรอเราพอเรามองอยู่มันก็ไม่ให้ทำซ้ำกันเหรอ
เออไปละ ลาก่อยกินได้กินได้เอาไปคนละ
เปลือกมะพร้าวติดเนื้อ
เขาติดเนื้อ
โอ้โหสุดยอดว่ะ ไหนลองเดี๋ยวเราโยนลงไปในน้ำโจ้ เนี่ยกะลามะพร้าวที่มีน้ำสกปรก เก็บขึ้นมา เก็บเฉยๆไม่ได้วะมันจะขึ้นว่าดื่มอย่างเดียวอะ
เออทำไงอ่ะชิบหายละ อ้าวแล้วจะเก็บยังไงอ่ะ
เอา
ไป
เอ้ย
เฮ้ย
ไป
ทำไมผม ผมขยับตัวไม่ได้อะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อน นั่นสิ แป๊บก่อนที่จะไปอ่ะ
พี่โมเป็นนะ อ่าฮะ
เดี๋ยวก่อนที่ไปเล่น tutorial อ่ะเราลองเอาหอกเนี่ย ไปฆ่าอะไรก็ได้สักตัวหนึ่ง
ไม่ผมขยับไม่ได้อ่ะ
เอ้า ขาติดเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
ว้าย
ขยับไม่ได้อะทำไมอ่ะ
<laughs> กระโดดก็ไม่ได้อะ
เนี่ย เอ ดับเบิลยู เอส ดี ไม่ได้เลย
อ้าว
ย่อได้แต่ เอ ดับเบิลยู เอส ดี ไม่ได้ทำไมวะ
บั๊กซะละ ไม่
เอ้ยผมขยับไม่ได้อ่ะ
เอ้าโธ่แป๊บบั๊กอีก
เออบั๊กอะเป็นอะไรอะกระโดดไม่ได้คอมมีปัญหาเหรอ
โอ้ อุตส่าห์จะเอาไปสู้ซะหน่อย
เออไปผมออกก่อน
เออโถลาก่อนต้องจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้ เอ้า host ออกจากเกมถูกตัดการเชื่อมต่อ
โค้ด โค้ดหนีโค้ดหนีก่อนผมไปเล่นโทรเรียลเลยแล้วกัน
เออเราเป็น tutorial แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คราวหน้ามันจะต้องดีกว่าเดิม <laughs> ลาก่อย